ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นประเด็นที่สุดร้อนแรงมากๆวันนี้เป็นประเด็นที่เพื่อนรักเหมือนจะแตกหักกันแล้วจริงหรือไม่ขยี้เรื่องนี้ค่ะหนิงปณิตากระแตศุภักษรเป้ยปานวาดและเมพิชญ์นาฏเขาแตกหักกันแล้วจริงหรือไม่ นี่คือคำถามนี่คือ ที่คนค้างคาใจว่าสรุป4คนนี้เนี่ยเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือเปล่ายังเป็น girl gang หรือเปล่าหรือว่าเลิกคบกันแล้วคุณคะต้องบอกแบบนี้เลยคือสืบเนื่องมาจากทั้ง4คนเนี่ยเขารักกันมากนะคุณผู้ชมก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนในรุ่นเดียวกันในวัยเดียวกันนะคุณหนิงเนี่ยคุณหนิงปณิตาเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ด้วยความที่วัยเป็นคุณแม่เนาะก็สนิทสนมกับคุณกระแตศุภักษรแล้วก็สนิทสนมกับคุณเป้ยปานวาดและเมพิชญ์นาฏถึงแม้ว่าน้องเมพิชญ์นาฏเนี่ยยังไม่ได้มีครอบครัวยังไม่ได้มีคุณลูกนะแต่ก็ร่วมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเพราะไลฟ์สไตล์ของทั้ง4คนเนี่ยใกล้เคียงกันไลฟ์สไตล์ของ4คนเนี่ยคล้ายกันมากๆคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้หลังจากนั้นค่ะเขาร่วมลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน DOK นะก็ต้องบอกว่ากระแสการตอบรับดีมากๆแต่พักหลังเราไม่ค่อยเห็นเขา มารวมตัวกันเลยคือ4คนนี้ไม่ได้รวมตัวกันส่วนใหญ่นะเราจะเห็นคุณผู้ชมค่ะหนิงเจอกับกระแต เจอกับเมพิชญ์นาฏส่วนเป้ยเจอกับเมพิชญ์นาฏก็เลยคาใจว่าสรุปคือยังไงกันแน่เอาเป็นว่าล่าสุดเขาผู้ชมค่ะเป้ยปานวาดก็บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยก็เฟดตัวออกมา จากกลุ่มเพื่อนนะรวมไปถึงค่ะในส่วนของหลายๆคนสงสัยว่าความสัมพันธ์เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมเธอก็บอกว่าไม่เหมือนเดิมค่ะสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ทราบในเรื่องของรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่เอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะความเป็นเพื่อนเนี่ยมันตัดกันไม่ขาดหรอก สิ่งที่สำคัญนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมันต้องมีในส่วนของกาวใจในส่วนของคนที่ช่วยกันไกล่เกลี่ยเพราะเราเชื่อแน่ว่า4คนเนี่ยนะคะผ่านเรื่องราวผ่านความทุกข์ผ่านการกอดคอกันร้องไห้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วและการจะตัดความเป็นเพื่อนกันไปเลยหรือแตกหักกันไปเลยเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเสียดายความเป็นเพื่อนเพราะอะไรเพราะว่าบ้าน ของคุณ บ้านของคุณหนิงปณิตาบ้านของเป้ยปานวาดอยู่ใกล้กันมากนะคุณผู้ชมถึงว่าเรียกว่าเดินไปหากันก็ได้นะแต่ไม่เจอกันเลยอ่ะแต่ไม่คุยกันเลยอ่ะรวมไปถึงในช่องทางโซเชียลก็ไม่ทักทายไม่กดไลค์กันเลยนี่มันก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณค่ะที่เขาบอกว่าเป้ย แตกหักกับเพื่อนๆในกลุ่มหรือเปล่า เป้ยไม่คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มหรือเปล่า รวมไปถึงค่ะในมุมกลับกันหนิงปณิตา กระแตศุภักษรก็ไม่เห็นการกดไลค์ใน IG ของเป้ยปานวาดเอาเป็นว่าเราก็ขอภาวนานะว่าให้4คนนี้เนี่ยกลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาเป็นเพื่อนที่สนุกสนานกลับมาเป็นเพื่อนที่มีความสุขเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเหมือนเดิมนะเอาใจช่วยนะคะถ้ามีเรื่องคาใจอะไรก็สามารถนะคุณเป้ยคุณกระแตคุณเมย์และคุณหนิงนะก็สามารถ inbox มาหาเล็กซี่ได้หรือสามารถไลน์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะฉันอาจจะเป็นสื่อกลางให้กับพวกเธอก็ได้นะรักเสมอนะคะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok กดติดตามกดถูกใจไปได้เลยที่ MAYA HOTNEWS ค่ะรวมไปถึงค่ะรับชมกันสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และดูผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมช่อง Maya Hot News 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้เล็กซี่ขอตัวไปเป็นกาวใจให้กับสี่สาวก่อนแล้วล่ะค่ะ